ฮะ What จริงๆแล้วเนี่ยยันจังเป็นสไปเดอร์แมน ตัดต้นไม้ตัดแล้วแล้วไงต่อเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยทุกคนดูดิโอ้ my god นี่เธอเห็นเพื่อนเธอไหมอะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้กลับมาเกิดปอโคนี่คนเดิมแล้วก็เกม Yandere Demo เช่นเคยนะคะแล้วก็เราเนี่ยกลับมาอยู่กันใน mod นะคะ Frozen เช่นเคยนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะปอก็ไปไขความลับมาค่ะเขาบอกว่าต้นไม้นะคะที่อยู่บริเวณข้างหลังโรงเรียนเนี่ยสามารถที่จะตัดต้นไม้แล้วก็ทับคนตายได้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือมัน Amazing มากๆเลยแต่ว่าก่อนอื่นนะคะปอขอเปลี่ยนสภาพก่อนแล้วกันนะคะวันนี้เราขอใส่เป็นชุดนี้แล้วกันค่ะปึ้มชุดที่หนึ่งของเรานะคะคือแบบชอบอะแต่ว่าในการที่เราเนี่ยจะทำให้ต้นไม้โค่นนะคะเราจำเป็นต้องมีขวานก่อนค่ะทุกคนมันจะมีขวานเนี่ยวางอยู่บริเวณตรงนี้นะคะซึ่งปอเนี่ยเคย ถือให้ดูแล้วนะคะนี่เลยค่ะขวานที่อยู่ตรงนี้นะคะมันคือของขวัญนะคะที่ส่งมาจากเซนตาคลอสเลยนะคะแบบว่าเอามาให้เราเลยอะทุกคนมาทำการแขวนขวานไปเลยค่ะดูสิมีโบนะคะแปะที่ขวานด้วยนะคะน่ารักปะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นขวานที่เอาไว้นะคะทำสิ่งที่ไม่ดีค่ะจำได้ว่ามันจะมีผู้หญิงสองคนเนี่ยกำลังหาแหวนเนาะไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนแล้ว นี่ไง เดี๋ยวปอเนี่ยจะรอให้สองคนนี้นะคะไปหาแหวนเนี่ยบริเวณต้นไม้ต้นนั้นค่ะแล้วก็เราเนี่ย จะอาศัยจังหวะนะคะด้วยการตัดต้นไม้ทันทีเลยนะคะแบบว่าฉับพลันค่ะนี่มองหน้าฉันหาเรื่องเหรอฮะมองทำไมคือแบบถุงน่องนะคะมีความคล้ายๆกันเลยนะสองคนนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นพี่น้องกันปะใช่ไหมทุกคนก็คือเราเนี่ยต้องเดินตามเขาไปก่อนนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเร่งเวลาก็ได้ค่ะทุกคนแปะนี่เลยมันคือต้นนี้เลยนะคะมันเป็นต้นไม้นะคะที่โอซานะแล้วก็รุ่นพี่เนี่ยเขามาสารภาพรักกันตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำลายนะคะเพื่อไม่ให้รุ่นพี่เนี่ยกับโอซานะนะคะมาพอดรักกันตรงนี้ค่ะเราจะมาทำลายทั้งหมดเลยนะคะนี่เลยค่ะต้นนี้เลยนะคะทุกคนเป็นยังไง ดูนะเห็นไหม มันสามารถนะคะกด E ค่ะกด E ได้ด้วยนะคะแต่ว่าฉันขอรอเหยื่อก่อนแล้วกันนะคะไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะคะแต่คือรู้แค่ว่าเราเนี่ย ตัดต้นไม้ได้นะคะโอเค ถ้างั้นนะคะเหมือนเขาเนี่ยกำลังจะเดินมาแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวปอจะเร่งเวลาแล้วกันนะคะให้เขาเดินมาไวๆนะคะ เดินมาให้มันเร็วๆหน่อยจะได้ไหมเนี่ยเฮ้ยไหนวะอ้าวนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วเขามากันแล้วนะจ๊ะเขามากันแล้วเฮ้ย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 ผู้ชายคนนั้นเดินมาเหรอ เฮ้ยเอาไงดีวะ เอาเป็นตอนนี้แล้วกันค่ะทุกคน ตัดต้นไม้ตัดแล้วแล้วไงต่อเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยทุกคนดูดิ โอ้ my god แล้วมีคนตายไหมอะอ้าวเดี๋ยว ฮะแล้วสองคนนั้นหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะทุกคนหรือว่าเขาจะถูกต้นไม้เนี่ยทับตายไปแล้วล่ะคะนี่ถอยสิโอ้โหมา เดินอะไรตรงนี้เนี่ยฮึนี่เธอเห็นเพื่อนเธอไหมอะไม่น่าจะเห็นนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาหายตัวไปแล้วนะคะทุกคนโอ้ my god สองคนนั้นนะคะคือแบบว่าหายสาบสูญไปเลยนะคะแต่คิดว่าเขาเนี่ยน่าจะไม่รอดแล้วค่ะน่าจะอยู่ในเนี้ยแน่นอนนะคะทุกคน <laughs> เป็นการสังหารเพื่อนได้แบบว่าโคตรเลือดเย็นเลยนะคะฮะนี่แหละค่ะคือความลับในวันนี้นะคะทุกคน เอาดีแล้วก็ขวานที่หลังเราเนี่ยก็คือหายไปด้วยนะคะแต่ว่ามันใช้ได้แค่1ครั้งเท่านั้นนะคะทุกคนปอก็จะมาใช้อาวุธชิ้นใหม่เหมือนกันนะคะนี่เลยค่ะมันคือ เขี้ยวแคนดี้เลยนะคะดูสิน่ากลัวปะแต่ว่าเวลาถือเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะว่ามันแบบค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะเห็นไหมก็มาถือเป็นพงเป็นพ็อปได้นะเดี๋ยวปอขอเริ่มจาก2คนนี้แล้วกันนะคะนี่เลยนี่เลยไม่ต้องมองหน้ามองตา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอของหนักเข้าไปเป็นยังไงล่ะจ้าสาวน้อยอ่ะฮะแต่ว่าอย่าบอกนะคะว่าเราเนี่ยต้องถือเคียวอันนี้นะคะไปทิ้งด้วยอ่ะงั้น แค่นี้เนี่ยไม่พอค่ะปอขอหัวเราะก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่ายังมีนะคะอาวุธอีกชิ้นหนึ่งค่ะที่ปอเนี่ยต้องการใช้ให้หมดนะคะนั่นคือต้นคริสต์มาสนะคะที่เต็มไปด้วยเลื่อยข้างในค่ะทุกคน <gasps> นี่เลยมันคืออันนี้เลยบอกเลยว่าโคตรใหญ่อ่ะใหญ่ชะมัดเลยอ่ะทุกคนเฮ้ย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 มีคนตกใจนะคะแต่ว่าเราก็คือไม่แคร์ค่ะ ไปไหนเอ้ยเอาเดี๋ยว ปะโถ นี่เธอเป็นนักสู้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮือ เอาละค่ะเมื่อกี้คือเหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นค่อนข้างไวเลยนะคะแล้ว เราก็มาเริ่มใหม่ที่จุดเดิมค่ะฉันขอเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะเป็นชุดนี้แล้วกันนะเพราะว่าทุกคนวันนี้นะคะคือวันคริสต์มาสเนาะแต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้เนี่ยจะถูกปล่อยวันไหนนะคะเพราะว่าปอเนี่ยทำงานวันนึงเนี่ยปอทำหลายคลิปนะคะปอขอขึ้นไปดูอาวุธนะคะที่อยู่ในห้องของผอ.แป๊บหนึ่งนะคะอาจจะมีซ่อนอยู่ก็ได้นะจ๊ะ ใช่ปะใช่ปะสวัสดีค่ะผอ.โอ้โหไม่มีอ่ะ ไม่มีแม้แต่อะไรเลยนะคะทุกคนไปดีกว่าแปลว่าในมอดนี้นะคะน่าจะมีอาวุธเนี่ยอยู่แค่3ชิ้นเท่านั้นนะคะนั่นคือ candy เคียวนะคะแล้วก็อะไรนะต้นคริสต์มาสแล้วก็กระดิ่งที่เป็นเลื่อยนะคะทุกคนหอยเซ็งอ่ะโดนยึดเฉยเลยอดสนุกเลยนะคะ เอ๊ะอันนี้คืออะไร อะ ฮะ What ฮะ ยันจัง อะไรอะ เดี๋ยว ฮะ ก็คือ เมื่อกี้ฮะ ตรงนี้คือกด E ได้ด้วยอะ What ยันจัง จริงๆแล้วเนี่ยยันจังเป็นสไปเดอร์แมน อันนี้คือแบบ คือปอเพิ่งรู้นะคะแล้วก็รู้เองด้วยนะคะ mod นี้นะคะเราสามารถที่จะกระโดดตึกเองได้แล้วก็ขึ้นได้ด้วย ก็คือกระโดดมาข้างล่างแล้วก็ปีนขึ้นมาข้างบนได้ด้วย สรุปแล้วแกเป็นคนหรือว่าเป็นสไปเดอร์แมนก่อนตอนนี้โอ้โหอันนี้คือบอกเลยว่าโคตรจึ้งอะจึ้งมากนะคะทุกคนแปลว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างนะคะซ่อนอยู่ก็เป็นได้นะคะก็คือเราเนี่ยจะต้องเดินสำรวจให้ทั่วนะคะแต่ไม่น่าจะมีแล้วหรือเปล่าทุกคนมันน่าตกใจนะตั้งแต่เล่น mod นี้มานะคะก็คือไม่เคยเห็นยันจังเนี่ยปีนป่ายแบบนี้เลยนะคะอันนี้คือแบบ โอ้ my god ขอเข้ามาเก็บอันนี้ก่อนแล้วกันนะคะก่อนจะจบคลิปนะคะคืออันนี้เนี่ยน่าจะเป็นพลังที่ทำให้เราเนี่ยวิ่งเร็วหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะใช่ปะเอาไม่ใช่หรอเอาไม่ใช่ทุกคนปอจำผิดอันไหนว่าที่ว่ามันทำให้เราวิ่งเร็วอะเฮ้บ นี่ไงโอ้โหวิ่งโคตรเร็วเลยทุกคนดูดิ แต่ว่ามันวิ่งได้แค่30วิเท่านั้นนะคะคือแบบว่าแค่แป๊บเดียวอะดูดิโอ้ยวิ่งเร็วมากๆเลยอ้าวหมดเวลาแล้วอ่ะโอ้โห กำลังสนุกเลยค่ะทุกคน ตอนนี้คือบริเวณนี้นะคะ ไม่มีใครอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยเรียนหนังสือค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ยอมเข้าเรียนนะคะ เพราะว่ายันจังเป็นเด็กเกเรอยู่แล้วนะคะ ทุกคน เอาละค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการมาลองเล่นอะไรใหม่ ๆนะคะ ก็เฮ้ยทึ่งอยู่นะแก ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน